สวัสดีครับผมพี่นะครับ คลิปนี้มา สาธิตการ แกะขี้ยางออกจากสวนเนาะพี่น้องเนาะผมเคยเฮ็ดแบบนี้ครับ เคยเอาแบบเอา มีดหนีไปขาสิเอาขาหนีไปสิแล้วมาแกะถั่วยาง เงินเมื่อนั้นน่ะ ถั่วยางมันหลุดมือก้อนยางมันหลุดมือฝ้าวควางมือไป มือมาขอกับเดือยมีดตรงนี้ครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งอันหลักฐานเนี่ย
นี่นี่นี่
ยังมีห้อยบ่
นี่ไม่เห็นแล้ว
เหลี่ยมเอาไฟออก เดี๋ยวเห็น เอ้ย
สิบ สิบเข็ม อันตรายพี่น้อง อย่าหาทำพี่น้องอย่าหาทำแบบนี้ว่าเอาครับ ทางที่ดีว่างในพื้นเลยครับ ว่างในพื้นเลยหรือว่า นอกจากตัวอย่างมากครับคืออยู่สิก็ได้แต่ว่าขันขันมันหนักแข้ง ก็บ่ดีก็ว่างไว้ดีกว่าครับผมว่างไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันตรายได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าตอนนี้เฮาสิพลาดเนาะขัน ป้องกันไว้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดพลาดมากก็เสียเวลา เสียเวลาไปเป็นอาทิตย์นี่ยังยังได้กรีดยังได้ทำงานนี่ มันยาวมันมันของหูมีดนี่นี่ตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ พอไปยังสีเลยนะพันฟ้าฟ้าวคว้าเอาถั่วยางที่มันตกนะ กลางคืนทำ เอาครับผมพี่น้องกี่อย่างตอนสุดท้ายแล้วครับผม คลิปนี้ก็แชร์เทคนิคประสบการณ์
การเจ็บตัว
การเจ็บตัวที่ผ่านมาครับ ปีกายนี่เองพันโดนซ้ำ ก่อนปีใหม่เมื่อกี่เดือน ช่วงหนาวนี่สำหรับ นี่ครับ อย่าหาทำให้น้องเด้อ ในกับซอยแช่ไปครับเพื่อเป็นการอุทาหรณ์เนาะเป็น บทเรียนเป็นการเตือนกันครับผม <laughs> ลาไปนอนแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ